ชิดหน่อยหน่อยอู้นี่โอ้ my มันอยู่ไหนวะ โอ้มันอยู่นี่เลย มันมันขึ้นไปชั้นบนวะ เราเราเราไปชั้นล่างกันเลย ผมอยู่แล้วผมอยู่แล้วผมอยู่แล้วเอาเว้ยเราต้องรีบเว้ยต้องรีบเว้ยใครช้าตายเว้ยนะ เฮ้ยกูเจอร่างมันใครวะเออเป็นไงคนเดียวเราก็ทำได้เว้ย กุญแจไม่ต้องหกอันนะผมจะหาไงวะ เฮ้ย อะไรวะเฮ้ยอันนี้คือมีที่ teleport what อ่าก็คือเราต้องหากุญแจออกเหมือนเดิมแหละแต่เราจะมีเป็นเหมือนประตูมิติเหรอ what เฮ้ยหาสามอันโอ้ยเอามาลดให้ว่ะไปต่อต่อแล้วไม่ชมต่อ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 แล้วแล้วอยู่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  ไม่ไปเออ เปิดประตูเนี่ยเปิดประตูของไม่มี ครับโอกาสโซโล่คนเดียว แต่ตอนนี้เสียงอยู่ใกล้มากเลยมันอยู่ไหน โอเคอยู่ชั้นบนมันอยู่ชั้นบนมันอยู่ชั้นบน ไม่เป็นไรเว้ยเราจะเล่นให้จบเลยวันนี้ตายไม่เป็นไร ตายแล้วก็ถือว่าคุ้มแล้วครับท่านผู้ชมเรามาคนเดียวอ่ะ อันนี้คืออะไรประตู C ไปไหนอะ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยอันนี้มัน อันนี้เจ๋งนี่เจ๋ง คือเราเข้ามาแบบประตูมิติ มาแต่ละห้องได้ด้วยเฮ้ยแต่ตั้งแต่เราถ้าเราโชคร้ายก็ถ้าเจอมันก็ชิบหายเลยนะแบบสมมติมันมาพอดีทำไงอะ ก็ยากนะเนี่ยโอ้ยากยากอันนี้ยากอันนี้ยากอ๋อคือมันมาห้องนี้โอ้ เฮ้ยโอเคว่ะนี่โอเคหมวดนี้โอเค โอ้มีเสียงคนร้องไห้ด้วย ไม่ผมร้องตอนนี้เดี๋ยวกูร้องให้กูร้องก่อนตอนนี้ให้ผมร้องก่อน อาจจะมีคำหยาบคายนิดนึงนะท่านผู้ชม เป็น มันอยู่ชั้นบนเมื่อกี้ โอเคโอเค โอเคโอเค F เฮ้ยตรงนี้ F มีชั้นสามว่ะ เอาแล้วเล่นยังไงเนี่ยมีชั้นสาม เฮ้ยซ่อนก่อนมันอยู่มันมาผมเห็นเมื่อกี้ผมเห็นเงา ผมเห็นเงาโอ้ my god เดี๋ยวมันยากมากเลยอ่ะ เฮ้ยนี่โคตรยากเลยอ่ะ โอเคมันเดินไปไกลแล้ว โอเค เดี๋ยวขึ้นไปนี้ก็ได้ชั้นชั้นสามป่ะมันจะขึ้นไปไหนอ่ะ อ่าฮะ ไปเจชั้นชั้นเจคืออะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะเนี่ย what นี่ห้องเหรอวะ ฮะ โอ้ยโอ้โห บุฟเฟ่ โอ้บุฟเฟ่ สุกี้หม้อรวมอันนี้โอ้ my god มันอยู่ชั้นไหนวะเนี่ยผมไม่รู้เลยอะผมฟังไม่ออกแล้วตอนนี้ มันมีสามชั้นอะ เออเล่นยากขึ้นแล้วเนี่ย อุ้ยโอ้ยว้าว แม่งเจอร่างปลอมกูอีกแล้วไม่เอากูไม่อยากคุยกูอยากคุยไปไป นี่เฮ้ยขยับได้โอเค ขึ้นไปชั้นบน โอ้ my god ยังหาไม่ได้สักดอกเลยอ่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ย What มีคนดัก What อะไรเนี่ย เฮ้ยกูพากูกลับไปพากูกลับไป เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้พาไปไหนห้อง A ห้อง A มีอะไรไหม ไม่มีเลย โอ้ no มันอยู่ชั้นบนนี่หรือเปล่าวะ ทำไมได้ยินเสียงเท้าสองคนวะห้องวิทยาศาสตร์มีอะไรไหม ก็ไม่มีเฮ้ยมันมีจริงไหมเนี่ยกุญแจเนี่ย โอ้ยากว่ะอันเนี้ยยากจริงโอ้ยากมากเลยอ่ะอันเนี้ย เราก็ดูแล้วไม่มีเก็บไปเก็บไม่ได้แล้ว โอ้ my god ขอร้อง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 ที่ไหนเนี่ย ไม่ใช่โอ้โอ้โหแม่งเลยตกใจหมดเลยห้องนี้ไม่มีห้องไหนมีเนี่ย โมห้องนี้มันมีไงเฮียห้องนี้มันมีไงห้องนี้มันมีห้องนี้มันมีมันอยู่ตรงทางเดินเลย ไม่รู้ขึ้นไปชั้นสามแล้ว เฮ้ยกุญแจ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  กุญแจอันแรกเจอแล้ว เขาบอกถ้าเจออันแรกอันต่อไปจะง่ายขึ้นเว้ยจริงไหมไม่รู้ แต่ไม่มีอะไรง่ายโอ้ยเจออีกอันนึงด้วยโอ้ย โอ้ยง่ายขึ้นแล้วเว้ย สวรรค์มาแล้ว เดี๋ยวผมขึ้นไปเลยชั้นนั้นไป let's go แล้วก็รีบเก็บแล้วก็รีบมา หาตู้ล็อกเกอร์ ซ่อนก่อนตอนนี้ มันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้าโอ้ มามันมาไม่ได้เว้ยมันมาไม่ได้ที่แต่มันขึ้นไปชั้นบนอ่ะโอ้ แม่งเอ้ย ขึ้นไปทำไมชั้นบน กูอยู่หนีกูอยู่หนีกูอยู่หนี เจอกูเจอแล้ว ไม่อยู่แล้ว ไม่ต้องมาเลยไม่ต้องมากูไม่ให้มาเอาไม่ให้มาเฮ้ยแต่อันสุดท้ายมันสามารถดู คำใบ้ได้ด้วยโอ้หวานหมูท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าตาเนี้ยผมหวานแน่นอนชนะละ ต่อไป มาแล้ว คุณผู้ชม เลเวลสุดท้ายของเราวันนี้ จะยากแค่ไหน อยู่ที่เราแล้วครับอันนี้อยู่ตรงไหนอะ ชิ้นนี้อยู่ไหนอะ แต่มันอยู่ชั้นบนนะมันอยู่ชั้นบน มันจะเดินลงมาวะ Oh my gosh มันเดินลงมา มันเดินลงมา โอเค โอเค ใจเย็น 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 ผมเดินขึ้นไปใช่ไหม เราก็ไปเลยครับ นี่ไง ตรงนี้มันจะมีเหมือนซิงค์ล้างหน้าอยู่ตรงนี้ มันไม่น่าใช่ชั้นนะ ผมว่าชั้นน่าจะชั้นสองไหม เฮ้ย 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 โอ้ คนมันไม่โชคดีขนาดนี้ แต่ผมต้องรีบแล้ว ถ้าช้าตายแน่นอน ไป let's go ท่านผู้ชม <laughs> ดีใจมาก โอ้ my god ดีใจ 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 โอ้ ไข่ไปอยู่แล้ว ไปอยู่แล้ว ไปอยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วเว้ย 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 คนเดียวชนะ โอ้ ในที่สุด โอ้ คือผมมานั่งตรงอ่ะ ถ้าเกิดผมแบบเปิดกล้องให้ท่านผู้ชมดูได้นะ คือตอนนี้ผมแบบนั่งตรงแบบ เหมือนอารมณ์ประมาณแข่งเกมอยู่ โอ้ ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว ในที่สุด โอเค มา ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะ แล้วก็ใครที่อยากให้มีตอนใหม่ หรืออยากให้มีคลิปใหม่ อยากได้คลิปเล่นเกมอะไร โหมดอะไร โอ้ บอกผมมาได้เลย เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ท่านผู้ชมดูคลิปหน้านั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ See you จ้า